สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda นะครับสำหรับวันนี้ครับจะพาเพื่อนๆครับมาอัปเดตก่อนส่งมอบ 1 คันครับเป็น Mazda 2 1.3 รุ่น S Leather นะครับ 4 ประตูสีดำ JetBlack ครับคันนี้ครับเดี๋ยวจะเดินทางไปส่งมอบที่จังหวัดระยองนะครับก็บอกเลยว่าชุดแต่งสวยมากครับคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ มาครับมาชมคันนี้ครับเป็น Mazda 2 1.3 รุ่น S Leather 4 ประตูสีดำ JetBlack ครับ คันนี้ครับก็เตรียมตัวส่งมอบในวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ บอกเลยว่าชุดแต่งสวยมากครับ คันนี้เป็นชุดแต่ง Drive68Plus นะครับ 4 ชิ้นรอบคันครับ ราคาตัวรถครับ 659,000 บาทสำหรับ model year ปี 2022 รุ่น SL ยังมีรถอยู่ครับ ตอนนี้แคมเปญพิเศษมากๆครับ 0% ถึง 6 ปีครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่ตกแต่งนะครับของรถคันนี้มีติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้าครับ นี่เป็นตัวชุดแต่งนะครับ ของ Drive68Plus นะครับ สวยครับ หรูแล้วก็สปอร์ตมากนะครับ มีติดตั้งคิ้วนะครับ เป็นคิ้วรับคิ้วกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำเงานะ ดุมากจริงๆครับ คันนี้เป็นรถพี่ผู้หญิงใช้งานนะครับ โอ้โห แต่งแบบได้ดุดันมากๆ ชุดสเกิร์ตด้านข้างครับของ Drive68Plus ครับ นี่ครับ สวยงาม ล้อแม็กเป็นขอบ 15 นะครับ คันนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ ก็ดู match กับตัวรถเลยนะครับ สีนี้ อันนี้เป็นด้านท้ายนะ ของตัวชุดแต่ง Drive68 นะครับ นี่ท่อเนี่ยใหญ่มากนะครับ แต่ท่อจริงจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ คันนี้เซ็นเซอร์ถอยกล้องหลังมีให้ครบๆนะครับภายนอกจะมีชุดคิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยเป็นของแท้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีฟิล์มเบ้ามือจับนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ 4 ชิ้นนะ มาในส่วนของภายในนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแดง นี่ครับ ของเดิมเป็นหนังสีดำนะครับ เปลี่ยนให้รอบคันเลยนะครับ นี่ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกตินะครับ สวยมาก แล้วก็ตอนนี้คันนี้มีเปลี่ยนตัวคอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวเบาะเนาะ อุปกรณ์จะมีเป็นชุด scuff plate นะครับ ติดตั้งไปให้นะครับ ตรงนี้เราติดฟิล์มกันรอย piano black ให้แล้วนะครับ จะมีตรง ทั้ง 4 บานเลยนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ นี่ชุดตัวคอนโซลเกียร์นะครับ ที่เป็น piano black ติดฟิล์มให้ทั้งหมดเลย อ่ะ เข้าไปนั่งด้านในกัน มาดูภายในนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ เป็นฟิล์มกันรอยหน้าจอ ฟิล์มกันรอยหน้าปัด ฟิล์มกันรอย piano black นะครับ นี่นะครับ จุดตรงนี้คอนโซลเกียร์นะครับ ติดให้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ รอบคันเลย 4 บานนะครับ นี่ ก็ตอนนี้นะครับ 99% ครับ เตรียมตัวส่งมอบที่จังหวัดระยองพรุ่งนี้นะครับ นี่นะฮะ ตัวเบาะเป็นสี น้ำตาลแดงนะครับ สวยมากครับ ของเดิมเนี่ยเป็นหนังสีดำอยู่แล้วนะครับ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็อย่างในรุ่นนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับ มี Sport Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ ไฟหน้า LED Projector ปัดน้ำฝน อัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าออโต้มีให้ครบทั้งหมดเลย Push Start นะครับ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ แอร์อัตโนมัติครับ เราก็จะมี Wireless Charge นะครับ เป็นชาร์จแบบไร้สาย ออปชั่นครบๆครับ กับรุ่น S Leather ครับ ตอนนี้แคมเปญดีมากๆ ส่วนลดเพียบนะครับ แล้วก็ตัวดอกเบี้ยจะเป็น 0% ได้ถึง 72 งวด 6 ปีครับ ลดเหลือไม่เยอะแล้วครับสำหรับคันนี้เป็นสีดำ JetBlack ก็อีก 1 คัน เตรียมตัวส่งมอบนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะในแถวที่ 2 นะครับ นี่ครับ เราก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบนะ มาดูที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายครับ มีถาดท้ายนะครับ แถมให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวเบาะผ้าเดิมนะครับ ซึ่งก็คืนให้คุณลูกค้าด้วย นะครับ เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ อยู่ครบถ้วนนะครับ วันนี้ก็มาแบบด่วนๆนะครับ เอาแนวทางชุดแต่งมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันครับสำหรับชุดแต่ง Drive68Plus ครับ ชุดนี้หล่อมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Mazda 2 ครับ ใครที่สนใจออกรถ Mazda 2 รุ่น SL ตอนนี้ครับ โปรดีมาก ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ มีแคมเปญพิเศษ โปรโมชั่นดีๆ บริการอย่างประทับใจให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมความพร้อมเก็บรถอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ